คำว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ธรรมะกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คือทั้งเบิดนั่นแหละ ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงบุคคลสัตว์สิ่งของต้นไม้ภูเขาสายน้ำดินฟ้าอากาศ เรียกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็คือว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงกับธรรมธรรมกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง กันเดียวกัน ทีนี้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบุคคลสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศความเปลี่ยนแปลงไปในฤดูต่างๆก็เรียกว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง และในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถึงฤดูฝน ฝนก็ตก ถ้าบ่มี ไอน้ำจากพื้นดินถ้าบ่มีความร้อนสายลมเอิ้นว่าดินน้ำไฟลม ฝนก็ตกลงมาบ่ได้ นี่ก็เอิ้นว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นั่นแหละ คำว่าสังขตธรรมก็สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความ ปรุงแต่งเป็นธรรมดาให้เป็นไปเรียกว่า สังขตธรรม สังขตะสงเคราะห์ หรือมีเหตุมีปัจจัยให้มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดขึ้นแล้ว โดยธรรมชาติมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความตั้งอยู่แปรปรวนไปเป็นธรรมดา มีความแตกดับและตายเป็นธรรมดา นี่เรียกว่าสังขตธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ย่อมเกิดจากจิต จิตถ้าบ่คิดบ่นึก ก็เกิดบ่ได้แต่ว่านี่จิตมันคิดมันนึก มันอยากให้เป็นไปดังที่ใจอยากให้เป็น อารมณ์ อยากให้เป็นไปดังอารมณ์ความพอใจของเจ้าของเอง นั่นแหละนี่คือเหตุปัจจัยทั้งหลายให้หมู่สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดเพราะมีความยินดีมีความพอใจในรูปลักษณะท่าทางของบุคคลสัตว์สิ่งของรสอันเกิดจากรูปลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของกลิ่นอันเกิดจากรูปลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของคือกัน กลิ่น รูปรสกลิ่นเสียงอันเกิดจากรูป ของบุคคลสัตว์สิ่งของเหมือนเดิม นี่เรียกว่าสังขตธรรมถ้าผู้ใดเห็นเหตุเห็นปัจจัยว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่มีความเกิดเป็นธรรมดามีความแตกดับเป็นธรรมดา แต่ผู้ใดเข้าใจตัวนี้แล้วนะ เอิ้นว่า ได้ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นเหตุเห็นปัจจัยของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง โดยธรรมชาติมันก็อยู่ของมันแบบนั้นมันเกิดขึ้นมันแปรปรวนไป แล้วก็มันแตกดับไป แต่ว่าเฮาเองเข้าไปยึดต่างหากนี่เห็นเหตุแล้วบัดนี้ เฮาเข้าไปยึดมันให้มันเป็นไปดังใจที่เฮาอยากให้มันเป็นให้เป็นไปได้ตามอารมณ์ของเฮาเอง เนี่ยเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมถ้าบ่ได้เห็นเหตุตัวนี้แล้ว ก็พยายามบัดนี้คอยควบคุม เพราะความเคยชินของหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิด มันชินเด้ ชิน เห็นปั๊บ มีความพอใจกับไม่พอใจเกิดขึ้น บ่ว่าบุคคล บ่ว่าสัตว์ สิ่งของ ดินฟ้าอากาศ ความร้อน ความหนาว ฤดู ฝนตกมาก ฝนตกน้อย เนี่ย มันคือความเคยชิน ที่สัตว์ทั้งหลายเรียกว่าผัสสะหรือสัมผัส สัมผัสต่างๆก็เกิดความเคยชินในการคิดนึก ถ้าฮู้เหตุมันแล้ว อ๋อ มันเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นทุกข์ เพราะว่ากูคิดกูนึก เพื่ออยากให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้ อยากให้ใจตัวเองเป็น อยากให้เป็นไปตามความรู้สึกที่ของเป็น ความรู้สึกที่พอใจนั่นเอง ทั้งเบิดมารวมตรงที่ความรู้สึกที่พอใจ ถ้าเราเห็นเหตุตัวนี้ปุ๊บแล้ว จึงมีความพยายาม ถ้าเห็นเหตุก็เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม หรือเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรม แต่ว่าบ่อาจสามารถที่จะหยุดได้ จึงหาวิธีทางที่สิเพียรพยายาม เพื่อสิหยุดคิดนึกปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น อยากให้เป็นแบบนั้นแบบนั้น นี่แหละคนได้ดวงตาเห็นธรรมสิเห็นแล้ว เมื่อเห็นแล้วปุ๊บจึงมีการฝึกฝนตนเอง มีการฝึกฝนตนเอง คำว่าถ้าผู้ใดเข้าถึงคำว่าอสังขตธรรม ไม่คิดปรุงแต่งในความอยากได้และอยากเป็น ทั้งๆที่ตาก็เห็นอยู่ในรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของ หูก็ได้ยินอยู่อันเกิดจากรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคล รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสกระทบเพียงกาย แต่จิตไม่คิดไม่นึก ไม่รู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ ทั้งๆที่มีอยู่ เห็นอยู่ กระทบอยู่ ได้ยินอยู่ นะ เรียกว่าอสังขตธรรม หมดเหตุปัจจัย ในความคิดนึกปรุงแต่ง ภพย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะอารมณ์นั่นแหละคือภพ อารมณ์เกิดไม่ได้ อารมณ์พอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้ ภพก็เลยดับไป ชาติก็เลยดับไป เรียกว่าผู้บรรลุธรรม นี่บรรลุธรรมขั้นสุด ขั้นสูงสุด เอิ้นว่าพระอรหันต์ก็ได้ นี่แหละ เอิ้นว่าพระอรหันต์ก็ได้ เอิ้นว่านิพพานธาตุก็ได้ <coughs> เอิ้นว่าอยู่กับความว่างทั้งๆที่มีอยู่ก็ได้ ได้ทั้งเบิด เป็นแค่ชื่อของมัน รู้อยู่เฉยๆก็ได้ รู้ทั้งเบิดนั่นแหละ บุคคลสัตว์สิ่งของทั้งนี้ มันสิรู้เสร็จสรรพเด้ แต่เฮาเข้าถึงมันแล้วนั่นน่ะ รู้เสร็จสรรพ คนนี้เกิดมาตาย ต้นไม้นี่เกิดมาตาย ดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงได้เป็นปกติ เป็นธรรมดาของมัน เนี่ย มันสิรู้เสร็จสรรพ มันก็เลยว่า ก็เลยใส่คำว่า เพียงแค่เห็นรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของ เพียงแค่เห็น อันตัวรู้ รู้นี่มันดับพอแฮงแล้วล่ะ มันกระทบปั๊บมันก็ดับพร้อมกันไปเลย นี่เป็นแค่คำเปรียบเปรย หรือนัยยะที่เพิ่นให้ข้อคิด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกระทบรู้สึกเพียงกายจิตไม่คิดไม่นึกเนี่ย เมื่อบ่คิดบ่นึกแล้ว อารมณ์เกิดบ่ได้ภพเกิดบ่ได้อารมณ์กับภพคือสิ่งเดียวกัน ชาติก็เกิดบ่ได้ดับ นั่นแหละถ้ามันดับแล้วก็เรียกว่าอสังขตธรรมก็ใช่ แล้วไม่คิดนึกปรุงแต่งจากสิ่งที่มีอยู่เห็นอยู่นี่เอง ในที่สุดของผู้บรรลุธรรมอรหันต์อรหันต์เป็นแบบนี้ เรียกว่าบรรลุธรรม ส่วนยังมีความคิดนึกปรุงแต่งแต่รู้อยู่ อย่างเช่นว่า แต่ยังวางไม่ได้เป็นลำดับขั้นลำดับขั้น มันก็เลย ให้ข้อคิดว่าอริยะ ขั้นต้นโสดาบันมั่งสกิทาคามั่งอนาคามั่ง นั่นแหละ ว่าถ้าพวกเฮาเข้าใจแล้วหลักธรรมทั้งเบิดนี่ รวมลงที่จิตจิตตัวเดียวนะเพิ่นเรียกว่าพยายามสังเกต ทำให้จิตหนึ่งอันเพ่งอยู่เพ่งอยู่ไส เพ่งความคิดเจ้าของนั่นแหละ ทั้งเบิดทั้งปวงนะในหลักธรรมทั้งหลายเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นจากจิตเท่านั้น ถ้าไม่มีจิตหมายถึงถ้าอันนี้แค่ว่าคำเว้าสมมุติเด้อถ้าไม่มีจิตหมายถึงความคิด นะ หมายถึงความคิดปรุงแต่ง อารมณ์ย่อมก่อเกิดขึ้นไม่ได้ภพก็ย่อมดับไป และจึงให้พวกเราหาเครื่องอยู่กัน หาเครื่องอยู่เพื่อที่จะเพียรพยายาม ไม่ให้คิดนึกปรุงแต่งในความอยากให้ได้อย่างนั้นให้เป็นอย่างนั้น ถ้าบ่มีความอยากได้อยากเป็นก็จบหลักนะ นั่นวิธีการฝึกของเฮาจึงบ่ได้แม่นของยากเลย เฮาไม่ได้เน้นความสงบ อันเป็นที่สูงสุดแบบสงบแบบไม่รู้เรื่องสงบแบบบ่ได้ยินไม่เห็นสงบแบบไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสไม่ได้กระทบไม่ได้รู้สึกไม่เฮาบ่ได้เอานั่นสงบพอประมาณนิดหน่อย เฮาต้องการแค่นิดนิดหน่อยเพราะสมถะและวิปัสสนาสมถะภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา เฮาจะเล่นแบบค่อยๆตีคู่กันไป ค่อยๆเทียมกันไปเสมอกันไปไม่มีสูงไม่มีต่ำยิ่งยวดบ่ได้มีอันใดอันหนึ่งที่ว่าสูงกว่าต่ำกว่าหรือเน้นอันใดอันหนึ่ง เลยว่าให้ทุกคนนั่นน่ะฝึกหัดทรงฌาน ทรงก็แปลว่ารักษาอารมณ์ความรู้สึกให้อยู่ในอารมณ์เดียวหรือเป็นหนึ่งจิตหนึ่ง วิธีมันก็บอกไปเรื่อยอยู่ดอก แม้รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก กับมี อาการปิติเกิดขึ้นระหว่างกลางคิ้วก็เรียกว่าจิตหนึ่ง แม้นว่าไม่ได้นึกถึงลมหายใจแต่มีความรู้สึกคืออาการปิติเกิดขึ้นก็เรียกว่าจิตหนึ่งเหมือนกัน แม้มีความปัสสัทธิ จิตสงบ แบบลึกล้ำยิ่งเข้าไป สิมีความรู้สึกว่าโล่งๆโปร่งๆเบาๆความคิดตัวนี้ก็เกิดขึ้นก็เรียกว่าจิตหนึ่งเหมือนกัน แม้นว่ามันสิปล่อยเข้า หรือว่ามันเผลอเข้าไปเองหมายถึงจิตหนึ่งโดย ฌานสี่เข้าไปดับหมด ดับเนี่ยดับคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเฮาบ่ได้สัมผัสรู้สึกในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของภายนอกแต่ว่าตัวนั้นจะมีความว่างๆอยู่โล่งๆอยู่แต่ว่ายังมีโตดูเด้ มันก็ว่า <coughs> มันก็สิรู้อยู่ในว่า มันโล่งที่สุดล่ะอยู่หม่องหั้น ไม่มีแสงสว่างแต่ว่าสว่าง บ่แม่นแสงพุ่งออกมาอยู่ที่หนึ่งโล่งๆกว้างไกลหาประมาณไม่ได้ เรียกว่าฌานสี่เฮาบ่ได้มุ่งเน้นตัวนั้นแต่ถ้ามันเป็นก็ปล่อยมันเป็น ไม่บังคับไม่บังคับไม่เป็น หรือบังคับไม่ให้เป็นก็บ่ ให้ทุกคนอยู่แค่หลักเดียวนี่แหละ คือเพียงปฐมฌาน เพียงปฐมฌาน ทำความรู้สึกอยู่ใน ความรู้สึกเดียว เริ่มต้นแรกที่บอกให้ทุกคนฝึกเอาตัวนี้มาได้ก่อนนอกนั้นสิเป็นประสบการณ์และความรู้จริงของแต่ละคนเอง สตินี่เฮานี่สติแปลว่านึกคิดหรือคิดถึงและลึกๆนั่นแหละ รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกรู้ เอาอันเดียว พยายามประคองความคิดไว้บ่ให้คิดถึงอย่างอื่นคิดถึงเฉพาะลมหายใจเข้าออก กายมันก็สัมผัสรู้สึกเย็นลมเข้าเย็นเข้าเย็นเข้าเย็นออกอยู่หั่นแหละ เย็นเข้าเย็นออกอยู่หั่น เนี่ยให้ประคองอยู่แค่นี้ บ่ว่าจะเป็นในท่าทางลักษณะใดก็ช่างเฮา ไม่เน้นอิริยาบถคือแล้วแต่ แต่ที่สำคัญที่สุดคือควบคุมความคิดคือสติ สติเนี่ยนึกถึงอยู่ในสามฐานกายเวทนาจิต สามฐานนี้ เมื่อนึกถึงกายคือลมหายใจเข้าออก นะ ถ้ามันลืมลมหายใจเข้าออกก็นึกถึงความรู้สึกในกายคือเก่า กายในกายคือลมหายใจลมหายใจเป็นกายในกายอันหนึ่ง ต่อมาเวทนาในเวทนาเนี่ยเฮาสิหมายเอา อาการปิติที่เกิดขึ้นระหว่างคิ้ว หรือกลางหน้าผากหรือบนหัวก็ช่าง ได้ทั้งนั้น นั่นแหละเฮาจะเอาแบบนี้ <coughs> คือว่าเฮาก็ดูกายมันก็เห็นจิตดอก ดูความคิดก็เห็นเวทนา ดูกายหมายถึงดูลมหายใจเข้าออก เวลามันคิดไปเรื่องนั้นนั่นแหละเอิ้นว่าเห็นจิตคือความคิดกลับมาลมใหม่ บัดมันสิมากลับมาลมใหม่มั่ง แล้วสิเห็นความรู้สึกเจ้าของดอกมึงคิดหยังจังซี่เด้ มึงคือคิดไปแบบนี้ เรียกว่าเวทนา เวทนานี่เป็นเวทนา ลึกเข้ามาคือพอใจกับไม่พอใจ บ่แม่นแค่ว่าเวทนานอก เวทนาในกายก็ยังอย่างหนึ่ง แต่ว่าเอาเวทนาใน คือความรู้สึกในความพอใจกับไม่พอใจ เลยมีเกิดการบังคับ ฉะนั้นเราจึงบอกบ่อยากให้ทุกคนบังคับ บ่ต้องบังคับ ทำไปเถอะ ทำเหมือนทำเล่นๆ เฮ็ดไปเรื่อย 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 สั่งสมไปเรื่อย สั่งสมไปเรื่อย เมื่อมันถึงเวลาอันควรของมัน มันหังเป็น มันหังเป็นไปเรื่อย ตามลำดับของมันเองดอก เป็นฌานสองมั่ง ฌานสามมั่ง ฌานสี่มั่ง แล้วแต่มันสิเป็น อันนี้เฮาบ่ให้บังคับนะ จึงว่าสำคัญที่ทำจิตหนึ่งให้เป็น ให้ตั้งมั่นอยู่ในจิตหนึ่งให้เป็นนะ เมื่อทุกคนได้ยินได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วนะ เกิดความศรัทธา เมื่อเกิดความศรัทธาแล้ว ก็ต้องเกิดการพยายาม ความเพียร พยายามที่จะพิสูจน์ ให้เป็นดังพระองค์แสดง พยายามที่พิสูจน์นั่นแหละ พิสูจน์ให้มันรู้แจ้งในตนเอง ศรัทธา วิริยะ สติ สตินี่ เมื่อมีศรัทธาแล้ว มีความเพียรพยายาม แต่ก็ต้องมีสติคือนึกถึง เฮาจับเอาสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม สตินี่เน้นเข้ามาบัดนี้ มานึกถึงลมหายใจ ลมหายใจก็เป็นกายในกายอันหนึ่งนะ เมื่อมันเพ่ง มันประคองอยู่ บ่ ประคองความคิดบ่ให้หนีออกจากลมหายใจนั่นแหละ ปีติมันก็เกิด เมื่อปีติมันก็เกิด ปัสสัทธิมันก็เกิด สมาธิเรียกว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่กับหยัง จิตตั้งมั่นนี่หมายเอาตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจกับอาการปีตินั่นแหละ บางทีมันก็อยู่กับลมหายใจได้ บางทีมันก็อยู่กับความรู้สึกได้ ความรู้สึกอันเป็นความรู้สึก อันจิตมันสงบแล้ว ปีติมันจั่งพุ่งแผ่ซ่านออกมาทางกาย ที่เฮากำหนดใส่ระบบเทคนิค ให้มันมาเกิดระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผาก ระหว่างกลางคิ้วเป็นอันดับหนึ่ง ต่อไปแล้วแต่มันสิเป็น มันก็ขึ้นกลางหน้าผากเอง เย็นล้ำลึกเข้าไปในกระดานหน้าผาก ต่อมามันก็ขึ้นบนหัวเนิบนาบเนิบนาบ ไม่ว่าจะขนลุกก็ช่าง บาดนี้ นั่นแหละ ให้รู้อยู่กับสิ่งเหล่านี้ จึงบอกว่าดูกายก็จะเห็นจิต คือความคิดที่วิ่งไป เมื่อเห็นจิตหมายถึงดูความคิด เพ่งพินิจในความคิดไปอีก นั่นแหละเอิ้นว่าจิตในจิตก็เลยเพ่ง ก็จะเห็นเวทนา หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ บัดจะพอใจหรือไม่พอใจก็ช่าง อย่าบังคับ อย่าบังคับเขาว่าให้สู่ความพอใจว่า มึงต้องสงบแบบนี้ มึงต้องได้แบบนี้ มึงต้องตั้งมั่นแบบนี้ ไม่ต้อง ไปแล้วนอ ดึงกลับมา หมายถึงความคิด ไปคิดถึงบุคคล สัตว์ สิ่งของ เรื่องราวต่างๆ ดินฟ้าอากาศ ไปแล้วนอ ดึงกลับมา แล้วสักวันหนึ่ง สติปัญญาสิเกิด การเห็นอนิจจัง การเห็นอนัตตา เห็นหยัง เห็นความคิดไม่ใช่ของตน เห็นความคิดไม่เที่ยง เห็นความคิดนี่ ความคิดก็บังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปดังที่เราคิดอยากให้มันเป็น เดี๋ยวก็คิดถึงบุคคลผู้นั้น เห็นความเกิดดับเมื่อคิดถึงบุคคลผู้นั้น ก็ไม่คิดแช่อยู่คนเดียวเด้ บ่ได้คิดแช่อยู่ผู้เดียวดอก เดี๋ยวก็คิดถึงคนนั้น แล้วก็ไปคิดถึงคนนั้น เรียกว่าเห็นความเกิดดับ เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของจิต อ๋อ รู้มึงแล้วบัดนี้ ก็ปล่อย รู้มึงแล้ว บ่ได้บังคับ บ่ได้บังคับให้มันมาเหมือนเดิม บ่ได้บังคับเลยว่าต้องสงบแบบนี้ ต้องสงบด้วยการไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่น ไม่ได้ต้องสงบแบบ ไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย ปล่อยคิด แต่ความรู้สึกตัวหนึ่งสิอยู่ในกายเฮาเอง นั่นแหละ ตัวนี้แหละ คำว่าอุเบกขาเวทนา ปีติ อันนิ่มๆนวลๆอยู่กลางหน้าผากนี่ก็เรียกว่าอุเบกขาเวทนา ในกระดานหน้าผากก็เรียกอุเบกขาเวทนา เนิบนาบเนิบนาบอยู่กลางหัวก็เรียกว่าอุเบกขาเวทนา ฉะนั้นคำว่าจิตหนึ่งตัวนี้ เอาตัวอุเบกขาเวทนา มันสิเป็นดุจดังนายทวาร หรือยามผู้จับผิด จับความคิดเจ้าของเองนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้ามันไปแล้วดึงมา มันไปแล้วดึงมา ดึงมาดึงไป ปล่อยไปเลย ไม่ต้องดึงกลับมา รู้อยู่ว่ามันคิด แต่เราไม่เข้าไปแทรกแซง บ่เข้าไปคิดกับมัน เอิ้นว่าแทรกแซงมัน บ่ไปห้าม บ่ไปเบรก บ่ไปพอใจและบ่พอใจ เมื่อไม่เข้าไปคิดปรุงแต่งกับความคิด เนี่ย แต่เอาตัวความรู้สึกในกายของเราเอง เป็นตัวยืนยันตัวเองเด้อ ภพเกิดไม่ได้ เพราะอารมณ์ความรู้สึกที่จะไปเกิดพอใจกับไม่พอใจกับบุคคลสัตว์สิ่งของที่มันคิดถึง เกิดขึ้นไม่ได้ ภพดับ และทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชินเถอะ มันจะเห็นเองบัดนี้ เลื่อนเข้าว่า <coughs> อสังขตธรรม ไม่คิดปรุงแต่ง ไม่เป็นไปดังที่มันคิด เนี่ย พอมันรู้สรุปรวมลงแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ความเกิดดับ รู้อนิจจัง รู้อนัตตา รู้ความไม่จีรังยั่งยืน รู้ความ อ๋อ จิต แล้วก็เขามารู้เข้าไปว่าจิตก็ไม่เที่ยง ไม่เป็นของตน เนี่ย เพิ่นจึงว่าสตินี่สำคัญมากนะ สติ สตินี่เฮ็ดให้เกิดสมาธิ สมาธิเฮ็ดให้เกิดปัญญา เนี่ย สามอย่างนี้ร่วมกัน สามอย่างร่วมกัน ถ้ามันทันมันถึงมันเท่ากันแล้ว มันต้องเข้าใจในผู้คนผู้นั้นดอก เฮาเอาเฉพาะที่พวกเฮาเฮ็ดได้ซะก่อน อย่าเพิ่งไปคาด อย่าไปเพิ่งคาดคะเนหวังเอาส่ำเพิ่นเด้อ มันเป็นเรื่องละเอียด มันเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องรู้เอาเอง เห็นเอาเอง เพิ่นอธิบายได้เบิดนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นอธิบายจากสิ่งที่เพิ่นเป็น แต่เฮาบ่ทันได้เป็นเฮาสิคาดคะเนแม่นอยู่บ่แบบนั้นแบบนี้นั่นแหละจึงบอกว่าให้หยุดคิดปรุงแต่งตรงนี้อยากให้มันได้คือเพิ่นอยากให้มันเป็นคือเพิ่นกลับเข้ามาอยู่กับลมอยู่ไปอยู่มามันเห็นของโดยตัวมันเองดอก นั่นแหละ เพราะว่าสังขตธรรมว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งให้เป็นไป นะเมื่อเฮารู้แล้ว ว่าแม้นจะเป็นไปทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเปลี่ยนแปลงคือการตั้งอยู่เป็นธรรมดาแตกดับเป็นธรรมดากูรู้มึงแล้วเนี่ย นั่นเรียกว่าพวกได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นแบบนี้ แล้วมันก็เลยเฝ้าพยายามบ่เฮ็ดให้เกิดอารมณ์กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกระทบรู้สึกอันเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ บัดนี้ใจในใจหรือจิตในจิตนี่แหละบัดนี้ มันฮู้ละได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็เลยหาวิธีทำให้จิตตั้งมั่น สติจึงสำคัญ สตินึกถึงลมหายใจ กายเวทนาจิตเดี๋ยวก็เห็นธรรมเองดอก คำว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ แต่ทั้งว่าทุกคนตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจจึงเน้นย้ำอยู่เสมอ การปฏิบัติทุกครั้ง ให้เหมือนกับว่าเราเพิ่งเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งไม่ตลอดนับหนึ่งตรงไหนนับหนึ่งตรงลม นับหนึ่งตรงลมหายใจเกิดหยังขึ้นกระช่างเมื่อวานสงบแบบนั้นเป็นแบบนี้เห็นนั่นเห็นนี่รู้นั่นรู้นี่ได้อาการปีติแบบนั้นบ่ต้องไปคิดถึงเมื่อวาน เอาเดี๋ยวนี้ขณะนี้นะ เดี๋ยวนี้ขณะนี้และนิพพานก็บ่แม่นเรื่องไกลหรอกเด้อ นิพพานเป็นเรื่องปัจจุบันขณะนำเฮาเอง บ่แม่นว่าหรือการสั่งสมบุญเพื่อสิได้นิพพานเพื่อสิได้นั่นนี่จังซี่ บ่แม่นว่าไปใส่ศาสนาบ่แม่นว่าไปใส่ตอนตายได้ตอนนี้ สมมติว่าคำว่าบุญแปลว่าความสงบเย็นนะ บุญคือความสงบเย็น เขาถามว่าได้อานิสงส์ตอนไหนได้ตอนนี้ แต่ว่าต้องทำความเข้าใจให้ดี บุญอันเกิดจากการให้ทานต้องไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานไม่ปรารถนาไม่มุ่งการสั่งสม ว่าเราทำบุญนี้เพื่อจะได้สิ่งนี้ให้ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ให้เฉยๆโดยไม่ต้องคิดนึกอะไรนะนี่เอิ้นว่าบุญผู้ใดอยากมีอานิสงส์แห่งการให้ทานนี่ก็อุทิศบุญบัดนี้แล้วก็อุทิศออกด้วย บ่เหมือนกับว่าบุคคลทำบุญแลกของทำทานเนี่ยเพิ่มทุกข์ด้วยการแลก ไปทานเงิน 1,000 2,000 หรือเท่าไรก็แล้วแต่สิ่งของใดก็ช่างสาธุ ผู้ข้าพเจ้า ได้ร่ำได้รวยบ่ป่วยอายุยืน ไล่ไปอันนั้นไม่ได้บุญจากว่าไม่เกิดความสงบ และอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีไม่ไปเพราะตัวเองยึดเอาไว้แล้วยึดไว้แล้วเหนียวแน่น เหนียวแน่นไว้ในใจแล้วตัณหาแปลว่ายางเหนียวนี่ มันดึงมันติดตัวเองไปแล้วมันจะไปหาไผได้ นั่นแหละทำบุญเราได้บุญตอนไหนได้ตอนที่ทำ แม้กระทั่งว่าบัดนี้อันบุญอันเกิดจากความคิดเดคิดจะทำบุญพรุ่งนี้ก็ยังเกิดความสบายใจ สมมุติว่ามื้อแลงนี่นอนอยู่นี่ มื้ออื่นเอาหยังน้อไปใส่บาตรนะ มื้ออื่นเอาหยังน้อไปใส่บาตร คิดได้แล้ว อ๋อ เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ นอนหลับไป นี่ก็เกิดความสงบเย็นในภายในใจ ก่อนทำก็ยังได้ ขณะทำก็ยังได้ หลังทำก็ยังได้ ได้ในปัจจุบันนี่แหละ อาศัยความคิดบัดนี้ มื้อวานคิดว่าสิทำบุญก็ได้ทำแล้ว นั่น มื้อวานก็สบายใจแล้ว สงบใจดีแล้ว ตอนทำนี่ก็สบายใจสงบใจดีแล้ว หลังทำกลับไปบ้านนี่ เฮาได้เฮ็ดตามที่เฮาตั้งไว้แล้วเว้ย นั่น เรียกว่าได้ในปัจจุบันขณะโลด และนิพพานก็ดับได้ในปัจจุบันขณะเหมือนกัน เข้าใจบ่ล่ะ เหมือนกัน ได้ชาตินี้ จะไปหวังเอาชาติหน้า บ่แม่นไปสั่งสมไว้เมื่อไหร่มันจะไปถึง มันถึงอยู่ตอนนี้ เพียงแค่ว่าไม่คิดปรุงแต่งในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น จบอยู่หม่องนี้หนึ่งเด้ เอาอิหยังมาเป็นเครื่องวัด เอาอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจเกิดขึ้นมาได้ เกิดขึ้นมาได้ เพราะว่ามันบ่มีความคิดนึกปรุงแต่งไหม มันจะเอาหยังมาเกิด ภพมันก็ดับนั่นตั๊ว ภพก็คืออารมณ์ความรู้สึกและความพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ ก่อนที่สิเกิดภพ จิตมีที่ตั้ง หมายถึงความคิด ความคิดของเฮานี่ ไปคิดถึงบุคคลคนหนึ่ง ที่รักหรือที่เกลียดก็ช่าง นี่เอิ้นว่าตั้ง หรือคิดถึงหรือเพ่งเข้าไปหา แล้วก็เกิดความคิดนึกปรุงแต่ง เมื่อความคิดนึกปรุงแต่ง มันก็มีทั้งอารมณ์ที่พอใจและไม่พอใจ นี่แหละคือภพ ถ้าตายตอนนั้นปึ๊บ ปึ๊บ ชาติเกิดละ ตายตอนที่เฮากำลังคิดนึก มีอารมณ์ความรู้สึกไม่พอใจ โมโหปึ้งปึ้งอยู่หัวใจวายตายซ้ำ อารมณ์ค้าง จิตสุดท้าย อารมณ์ค้าง ค้างไปในความโกรธ ไปนรกเลยเด้นะ บ่ได้ผ่านยมบาลเด้ บ่ได้ผ่านไผดอก อันตัวนี้นะ นั่นแหละ เว้าเปรียบเปรยให้ทุกคนพอได้อุปมาอุปไมยในตัวเองได้ ให้มา มันแม่นความเพิ่น เวลาเฮาคิดถึง เฮาโมโหโลด บุคคลที่ซังนั่นแหละ บุคคลที่เกลียด บุคคลที่ไม่เคยพอใจกันมาก่อน บัดนี้บุคคลที่รักเด้ หรือว่าคิดฮอดลูกฮอดหลาน โอ้ย เป็นห่วงแบบนั้นแบบนี้ นี่ก็เหมือนกัน ความกังวลเด้น่ะ ภพเกิดแล้วเด้นั่น อารมณ์ความรู้สึกที่ยังกังวลอยู่ เร่าร้อนอยู่ นี่ก็ภพเกิดเหมือนกัน อะไรเฮ็ดจั่งใดสิหยุดได้ ก็เลยกลับมาที่ลมหายใจ นั่นแหละ แนวเตือนสติตัวเองให้ดีอันหนึ่ง ความตาย ทุกคน บางคนก็น้อยอกน้อยใจในการทำมาหากิน บ่ได้คือเพิ่น บ่ร่ำบ่รวยคือเขา บ่สมหวังคือเขา ให้นึกถึงความตายเอาไว้มั่ง เพื่อเป็นเครื่องข่มจิตเจ้าของเอง ข่มความรู้สึก ข่มความน้อยใจนะ ทุกคนก็แค่ว่าเกิดมาเนี่ยหากินซ้ำตาย หากินไปแค่เพียงวันตายเท่านั้น นั่นแหละ ทีนี้ก็อีกอันนึงเป็นเครื่องข่มตัวเองอีก เป็นสติที่ระลึกได้ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นี่สำหรับบุคคลที่รัก ไม่ใช่สำหรับบุคคลที่เกลียด มันสิสาปแช่งเขาเด้ หน้ามึงหนีบ่พ้นนรกดอก มันโมโหกว่าเดิมเด้อ เอ้า ยังกฎหมายทำอะไรมึงไม่ได้แต่มึงหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมหรอกว่านั่นมันโมโหเด้ เข้าใจป่ะล่ะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ส่วนมาก ที่เฮามีอารมณ์น่ะ พยายามหวังดี กับลูกกับหลานกับญาติกับหมู่พวกเพื่อนฝูงมารดาบิดา อย่างเช่นว่าเฮ้เฮ็ดจังใดสิให้พ่อให้แม่กูมาปฏิบัติธรรมได้เฮ็ดจังใดลูกสิมาบวชมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมได้ ค่อยๆพยายามแนะนำไปเรื่อยแนะนำไปเรื่อยเขาไม่สนใจโมโห นั่น โมโหเด้ ขนาดกับบุคคลที่รักแท้ๆก็ยังโมโห นี่แหละ มึงสิตกนรกหั่นว่าเด้ อันเด้อคนส่วนมากสิเป็นตัวนี้ ที่บ่เข้าใจบ่ทันตัวนี้ ถ้าน้อยใจบ่พอใจสู้เขาบ่ได้ก็สาปแช่งเอาคำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมึงหนีบ่พ้นนรกหรอก เพิ่มความโมโหฟังดีๆเด้อ เพิ่มความโมโหให้ตัวเองสู้เขาบ่ได้เลยสาปแช่งเขาที่ไหนได้กำลังทำร้ายตัวเองอย่างคาดไม่ถึง ทีนี้กับบุคคลที่รักว่านี่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นพ่อเป็นแม่ก็ช่างแต่เขาบ่เฮ็ดอิหยังกับเฮาให้ว่างลงตรงที่ว่าถ้าเขาไม่ทำ เราก็ทำอะไรให้เขาไม่ได้ ตัวนี้ตัวจิตตัวใจนี่ต้องอบรมสั่งสอนตัวเองเด้ ตัวเนี่ยตัวจิตตัวใจตัวความรู้สึกของตัวเองเขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเขาต้องประสบการณ์ด้วยตัวเอง บัดนี้ก็คือว่า จะไปน้อยใจว่าแม้แล้วบุญเก่าเพิ่นหลายอ้าวเจ้าของบ่เฮ็ดใหม่ได้บ่ สิคอยแต่น้อยใจไว้แล้วบารมีเพิ่นสร้างสมมาเนาะนะตัวเองก็ตั้งต้นได้ที่จริงบารมีอีหยังที่ว่าเกิดเป็นมนุษย์มันเสมอกันเบิดแล้วอยู่ที่ว่า ตัวเฮาเองสิเริ่มต้นในปัจจุบันนี้บ่ นี่แหละเอามาเป็นเครื่องเตือนสติอันนึง ทุกคนเริ่มคำว่าเกิดเป็นคนเสมอกันมันสามารถปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมได้เสมอกันเข้าถึงความจริงได้เสมอกัน จิตคิดนึกปรุงแต่งมันก็ฟังเข้าใจอยู่นะภาษาจังซี่เห็นบ่ล่ะจิตคิดนึกปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากเป็นย่อมก่อเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งไม่พอใจมั่งนี่มันก็เข้าใจแล้ว โอ้เฮาก็เทียบให้ฟังอยู่ เวลาเขาบ่เฮ็ดให้ถูกใจเด้ศูนย์บ่ศูนย์นั่นแหละเกิด ดีใจว่าแต่เขาเฮ็ดถูกใจดีใจนั่นแหละเกิดซ้ำนี่มันก็เข้าใจแล้ว นั่นแหละแต่ว่าคนเสมอกันมีสติปัญญาเสมอกันเพียงแต่ว่าเจ้าสิ เรียกว่าคบบัณฑิตหรือนักปราชญ์บ่ เจ้าสิสนทนาธรรมตามกาลบ่ เจ้าสิเข้าถูกหม่องบ่นำ เลือกเฟ้นเอาพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกให้เฮาเลือกเฟ้นอยู่เด้อ เลือกเฟ้นเอา หน้าดี หว่านเมล็ดพันธุ์พืชเพียงน้อยนิดแต่ได้ผลมาก ถ้านาเลวนาร้ายหว่านเมล็ด พันธุ์พืชแม้นมาก ไม่ได้ผลเลย มันธรรมดาเด้ ได้ผลน้อยว่าแม่นเด้ไม่ได้ผลเลยแถมซ้ำลงนรกก็บ่อึดบ่อยากเข้าใจว่าล่ะสิได้ผลอีหยังล่ะจังซั่น จังว่าเลือกเอา เฮาเห็นเหตุแห่งทุกข์แล้ว ฟังธรรมพระพุทธเจ้านั่นแหละ อริยสัจสี่ล่ะ มาจากที่หนึ่งเลยล่ะ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นแหละ เพิ่นก็คอยแจกแจง แจกแจงไป แล้วเพิ่นก็หาวิธีให้พวกเฮาฝึกตนเอง ก็อานาปานสติ สติปัฏฐานสี่ นั่นแหละ บางครั้งเห็นดอกทั้งสังขตธรรมและอสังขตธรรมเกิดจากจิตเด้อ ถ้าพบจิตแล้วจงทำลายจิต คือความคิดนั่นเอง เหลือแต่จิตล้วนๆ ซึ่งไม่ใช่จิตซะด้วยซ้ำไป ว่าง สว่าง ว่าง ว่าง จักสิเปรียบเทียบว่างใด มันเปรียบบ่ได้ดอก นะ ว่างตรงนั้นน่ะ เอาหยังมาเปรียบตนเอง บัดนี้เป็นความเปรียบตนเองเด้อ อารมณ์เกิดไม่ได้ สุขเวทนาก็ไม่มี ดับไปแล้ว ทุกขเวทนาก็ดับไปแล้ว อุเบกขาเวทนาก็ดับไปแล้ว เหลือตั้งแต่รู้กับควรหรือไม่ควรที่จะกระทำเท่านั้นเอง ในขณะดำรงมีชีวิตอยู่ ก็เรียกว่ามรรคมีองค์แปดนั่นแหละ เครื่องดำเนินชีวิต คือการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตไปตามนั้น ถ้าเฮามีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงแล้ว การคิด การนึก การเว้า การวาจา การกระทำกัมมันโต การเลี้ยงชีพอาชีโว วายาโม ความเพียรชอบ สติก็นึกไปตามความเป็นจริง สมาธิมันก็ตั้งมั่น เลยเป็นอัปปนาสมาธิไปเลย ไปจั่งซั้น แต่ว่ามันก็ประกอบไปด้วยการรู้การเห็นด้วยปัญญานั่นแหละ เห็นอนิจจัง เห็นอนัตตาเนี่ยสุดยอด ในตรงนั้นก็ดี เพิ่นสอนอนิจจังทุกขังอนัตตามากที่สุด ถ้าเฮาก็เห็นอนิจจังอนัตตาแล้ว มันจะเอาทุกข์มาจากไส เพราะว่ามันบ่ยึด นั่นแหละ พอ